วันนี้นะ วิ่งซื้อของให้ช่างนะเจ้าหมดเจ้าเลย ข้าวบ่ได้กินเจ้าวันเดียว สิบโมงไปจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะเจ้า โอ้ย ปีไข่นะเจ้าขอชงชาเขียวนะเจ้าเพิ่มพลังสักหน่อยก่อนเถอะบ่ไหวเจ้า อื้อหอมขนาดเจ้าชาเขียวหิวข้าวขนาดเลยเจ้า แต่ว่า ขอกินชาเขียวก่อนนะเจ้า ขอเติมน้ำหน่อยเนอะเพราะว่ามันฮ้อนนะเจ้าปีปูไข่ชงน้ำฮ้อนนะเจ้า นี่ ฮ้อนล่ำก็เลยจะกินบ่ได้นะเจ้า อืม อ้ายชื่นใจขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวมาตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่ปูไข่นะเจ้าจะซื้อ ซื้อไก่ย่างส้มตำนะเจ้าข้างข้างตึกพี่ปูไข่เนี่ยเจ้า เอาให้ช่างเปิ้นกินนะเจ้าเดี๋ยวถามเปิ้นก่อนว่าเปิ้นจะกินอ่าหมูน้ำตกกอเพราะว่าเปิ้นก็มีขายหมดเนาะเพราะว่าพี่ปูไข่อยู่ในเมืองนะเจ้าจะให้เอาเวลาแบบมาทำกับข้าวให้ช่างกินเนี่ยบ่มีเวลาแน่นอนเจ้าก็เดี๋ยวก็จะอุดหนุนนะเจ้าลุงไก่ย่างข้างบ้านเนี่ยเจ้าเป็นส้มตำไก่ย่างแล้วก็หมูน้ำตกนะเจ้าให้ช่างกินเนาะแต่ว่าอีแม่นะเจ้ายายนะเจ้าก็ฝากข้าวเหนียวมาให้แล้วเจ้าก็เดี๋ยวข้าวเหนียวมาต้องซื้อนะเจ้า <laughs> หิวอ่ะ อร่อย ช่างทำงานเร็วเร็วเจ้า พี่ผู้ใครนะ ไปซื้อเอ่อตัว ตัวตะปูอ่ะตะปูเอ่อคอนกรีตนะเจ้าเมื่อช่างเจ้าก็มาถึงกำช่างลงเสร็จละหน้าบ้านนะโรงรถเนี่ยเสร็จละแล้วเดี๋ยวนี้ช่างก็ไปลื้อเจ้าหลังคาที่ห้องครัวนะเจ้ากำลังลื้ออยู่นะเจ้าโอ้โหทำงานเร็วมากๆเลยเจ้า <laughs> แต่ว่าตอนเช้าเนี่ยเปิ้นก็จะมีเอ่อ ร้านนะเจ้าที่เปิ้นมาส่งนะเจ้าเมทัลชีตนะเจ้ามาส่งให้เรียบร้อยนะเจ้าตีหน้าตึกพี่ผู้ใครพี่ผู้ใครกระจายตังค์เรียบร้อยแล้วเจ้าช่างเปิ้นก็โทรบอกเนาะว่าเออเปิ้นเอาของมาส่งนะออกมานับของแล้วก็จ่ายสตังค์เนอร์อยากะสักก้านะเจ้าช่างเปิ้นเอ่อทำธุระเสร็จเปิ้นก็มาเจ้าใส่ปึ้มปึ้มตัวไหนค่ะเปิ้นก็บอกพี่ผู้ใครไปซื้อของเฮ้ยอยากะเจ้าเอาตัวยางไปตัวยาร้อนหน่อยนี่ <laughs> ถ้าผมมีตัวยางอะพี่ผู้ใครซื้อมาให้พิษแน่นอนเจ้า <laughs> ได้เปลี่ยนเหี่ยได้เรื่องเหี่ยก็สบายใจนะเจ้าช่างทำงานเร็วมากๆเลยนะเจ้า อืม แล้วพี่ผู้ใครนะเจ้าก็จะรบกวนนะเจ้าช่างให้เปิ้นย้ายปลั๊กไฟ ไปไว้ที่เครื่องซักผ้าตัวนะเจ้าเพราะผู้ใครจะเอาไว้เสียบเครื่องซักผ้าแล้วก็เตาอบตัวนะเจ้าจะได้สบายนะเจ้าเนาะอืมไหนๆเปิ้นก็มาละวานเปิ้นเรียบร้อยเจ้าแล้วก็วานเปิ้นติดมูลีให้เรียบร้อยเลยนะเจ้าจะได้บัง บังแดดนะเจ้าที่ส่องเข้ามาทางห้องครัวนะเจ้า <laughs> นิดหน่อยเจ้าแต่ว่า เขาใส่มูลีมันสบายนะเจ้ามันเป็นการส่วนตัวตัวบางทีเขาแบบทำกับข้าวหรือว่าทำตากเสื้อผ้าอยู่อยู่หลังบ้านอย่างเงี้ยก็เขาสามารถที่จะ ดึงมูลีขึ้นได้ก็จะมีความส่วนตัวนิดนึงเนาะ อืม อืม หอมมาเลย หุงข้าวกันเลยเจ้า อืม อ้ายชื่นใจอืม กล้วยหอม แวะไปซื้อของเจ้าแวะไปซื้อของให้ช่าง แล้วก็แวะเซเว่นซื้อเครื่องดื่มให้ช่างเจ้าเป็นสปอนเซอร์ยาเจ้าเอ็มร้อยยาเจ้าเครื่องดื่มให้เปิ้นเนาะก็เอาไปให้เรียบร้อยละพี่บุคคลก็ซื้อของกินให้เจ้าเจ้าเจอ ชาเขียวให้ช่างตัวเองนะเจ้าสดชื่นมากเลยสองแก้ว <laughs> อืมพี่บุคคลเจ้าจะกินชาเขียวของตัวเองเพราะว่าชาเขียวพี่บุคคลเป็นโปรตีนนะเจ้า เป็นการบำรุงสุขภาพนะเจ้าแล้วก็กล้วยหอมทำหนึ่ง หนึ่งลูก ไปซื้อของตอนหิวนะสังเกตจะได้มาเยอะเลย มันก็ เค้กส้มน่ากินขนาดเลย แต่กินบ่ได้แล้วแหละ อิ่ม <laughs> กัดต้องแล้วเจ้า อืม อร่อยมากๆ เลย กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะเจ้า เดี๋ยวไข่กินเสร็จแล้ว ปูไข่ขออนุญาตไปกวาดทำความสะอาดก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่จะมาอัปเดตหลังคาใหม่หื้อผ่อนะเจ้า <laughs> มุงหลังคาห้องครัวกับโรงรถเสร็จแล้วนะเจ้า เดี๋ยววันนี้ปี้ปูไข่นะเจ้าจะมาอัปเดตหื้อผ่อนะเจ้า เรียบร้อยแล้วเจ้า วันนี้อากาศเย็นสบายมากๆ เลยนะเจ้า บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวเจ้า รู้สึกเหมือนอยู่ในห้องแอร์เลยเจ้า สบายๆ เลยนะเจ้า ก็มีแดดโตยนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่จะซักผ้าแล้วก็ตากผ้าเจ้า จะอี้เหมาะขนาดเลย ถ้าเฮาซักผ้าปูผ้านวมนะเจ้า ก็เดี๋ยวก็แห้งเจ้า อ่า เรียบร้อยแล้วนะเจ้า หลังคาเอ่อห้องครัวปี้ปูไข่นะเจ้า นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เห็นก่อวันนี้นะ หลังบ้านปี้ปูไข่นะเจ้า มีดอยล้อมเต็มเลยนะเจ้า นี่เจ้า ปี้ปูไข่อยู่จังหวัดเจียงฮายนะเจ้า อากาศเย็นสบายเหมาะขนาดเลยเจ้า บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวเจ้า มันมันเหมือนอยู่ในห้องแอร์นะเจ้า สบายๆ เลยนะเจ้า แต่วันนี้ดีอย่างนะเจ้า แดดออกเหมาะขนาดเลยนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่จะซักผ้าตากผ้านะเจ้า จะผ้าแห้งไวเจ้า เหมาะขนาดเลย นกก็หลายหลายเจ้า บินจุ๊บจิ๊บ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 เจ้า เต็มไปหมดเลยนะเจ้า แต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ปูไข่ขอตั๋วไปซักผ้าก่อนนะเจ้า